ตาต่อตากับเธอเจอคราวนี้แบบตัวต่อตัว หัวใจฉันมันวิวปลิดปลิวไม่รู้ไปไหนตอนไหน ในค่ำคืนที่ฟ้าสดดาวแสงดาวนั้นเป็นใจ เธอบอกมาว่าแสงสุดใจ
จะพาไปเที่ยวไหน
ยังไม่
<laughs> โอเค
แล้วก็ไปกินขนมหวานลาบุตรีค่ะ
อ๋อ
เราจะเลี้ยวขวาตรงตีนสะพานขาว ตรงนี้ระวังนะครับ เพราะว่าเราต้องอยู่
สวัสดีครับ ชื่ออะไรฮะ ยินดีผมชื่อบีครับยินดีที่รู้จักนะครับ
เขาพาน้องสาวมาด้วย
ฮะ
วันนี้อ่ะสัก100 โล
โอ้100 โลผมตี 5แน่เลยอ่ะตี 5แน่เลยอ่ะไปเที่ยวกันไหม
ปั่นมาจากเพชรบุรี
ปั่นไปไหนเนี่ย
แถวพระโขนงนะครับ
โอ้
โรงพยาบาลมิชชั่นนะครับ แล้วก็เข้าหลานหลวง ตรงไปเลี้ยวซ้าย
เกลียดละครแต่ก็ดูมันทุกตอน เกลียดคนใจร้อนแต่ก็ชอบมวย เกลียดคนรวยนักชอบดูถูกฉันแต่เมื่อคืนเพิ่งฝันว่าถูกหวย เกลียดใครจะได้เจอมันทุกวัน เกลียดคนผิดนัดแต่ฉันก็เคย เกลียดจังตอนแห้งปวดหัวตอนเช้าตกเย็นกินเหล้าไม่ได้หยุดเลย ชีวิตคนสับสนวุ่นวายเพราะหัวใจมันคล้ายมีบางอย่าง ถึงฉันเกลียดแต่ฉันก็ต้องการ ไม่ว่าใครๆเกลียดความรักที่ทำให้เราต้องเสียใจ แต่ยังคอยจะหามันเรื่อยไป เจ็บไม่จำทั้งที่รู้ สุดท้ายที่รออยู่คืออะไร โอ้ เกลียดความรักที่ทำให้เราต้องร้องไห้ แต่ก็เหงาจะไม่มีเขาก็ไม่ได้ อยู่คนเดียวมันยังไม่พอ ต้องขอใครสักคนเข้ามาทำให้ใจเจ็บช้ำไม่เข้าใจ เกลียดการพนันแต่ก็เคยเป็นเจ้ามือรำคาญมือถือแต่ฉันก็มี เกลียดจังความอ้วนใครๆก็รู้แต่ยังสั่งขาหมูกินอยู่ดี
นี่เราก็กินกันเสร็จแล้วนะครับ เคลียร์เรียบร้อยนะครับ น้องแหนเป็นไงบ้างครับอร่อยไหมฮะ
อร่อยครับ
อิ่มมากนะครับ เหลือกี่โลก็ไม่รู้เดี๋ยวไปตอนนี้อยู่ที่ไหนครับแจ้งสถานที่หน่อย อ๋อแยก QN
ในค่ำคืนที่ฟ้าสุดดาวแสงดาวนั้นเป็นใจ
แจ๊
เธอบอกมาว่าแสนสุขใจ ยังไม่อยากให้เช้าเลย เช้าไม่กลัวไม่กลัวก็กลัวจะไม่เช้าเช้าแค่ไหนก็ไหว ขอมือน้อยเธอนั้นก็กุมมือฉันไว้ผ่านพ้นคืนนี้ด้วยกัน ฟ้าสวยๆอย่างนี้จะมีอีกไหมตัวฉันไม่รู้ เท่าที่รู้คืนนี้อยากอยู่อย่างนี้ไม่ขอไปไหน ในค่ำคืนที่ฟ้าสุดกาวแสงดาวนั้นเป็นใจ เธอบอกมาว่าแสนสุขใจ ยังไม่อยากให้เช้าเลย เช้าไม่กลัวไม่กลัวก็กลัวจะไม่เช้าเช้าแค่ไหนก็ไหว ขอมือน้อยเธอนั้นก็กุมมือฉันไว้ผ่านพ้นคืนนี้ด้วยกัน ในค่ำคืนที่ฟ้าสุดกาวแสงดาวนั้นเป็นใจ เธอบอกมาว่าแสนสุขใจ
ตอนนี้อยู่ลานคนเมืองครับ
ลานคนเมืองนะครับ แล้วก็
รามบุตรี
ลานบุตรีนะครับ
นี่ไงลานคนเมือง
ลานคนเมืองนะฮะ
เมืองเอ้ยคนละลานดีกว่า
อ้าวพี่
ลานผิดครับรามบุตรี
ฮะ ออลาบุตรีนะครับ ชัดเจนข้างหลัง
อะไรกันคะวันนี้
เฮ้ยแหนม
วันนี้
มากินขนมหวาน
ขนมหวานนะฮะ
ขนมหวานที่ลำบุตรีอร่อย
ได้เยี่ยมมากนะฮะ
ข้าวเหนียวทุเรียน
ตอนนี้โอ้โหของโปรดฉันเลยเธอไหนดูดิ เฮ้ยพี่เอกเขาไม่กินข้าวเหนียวทุเรียน <laughs> นี่แกโลก
ลอดช่อง
ลอดช่องนะครับโอ้โห
น้ำกะทิค่ะ
ใช่โอ้โหกลิ่น
ดูนี่ดูครีมดูครีมซุมครีมซุมครีม
อะไรนะสุพีม
ซุมครีม
อ๋อ
น้ำแข็งใส่หมดแล้วนะคะ
กินอะไรครับอ้อกินอะไร
มะพร้าวกับแตงไทยใส่น้ำกะทิ
เอาเร็วเร็ว
หัวใจ หยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุด
ป้าย
ความรักทั้งหัวใจ
กับนักรบ
ข้างหลังนี่ก็สายแข่งนั่นเลยนะครับนะฮะ สายแข่งใช่ไหมส้ม
แข็งมากค่ะ
<laughs> สายแข่งนะฮะ
ขาแข็ง
ขาแข็งกิโลส้มวันนี้
ไม่รู้ว่าหนูไม่ได้นับ
อ๋อเหรออ่ะโอเคเริ่มต้นที่ดีนะครับโอเคครับ นะฮะอันนี้คนที่จะหลับแล้วนะครับ
ทำหน้าปกติแล้ว
เชอรี่หลับยังเชอรี่ ยังเชอรี่ยังไม่หลับอ๋อ โอเค อันนี้ปั่นไปกิโลแล้วครับกิโลแล้ววันนี้
อันนี้เหรอ 100 โลได้
100 โล
ไม่มีแรงแล้วเนี่ย
โอ้โห เหรอข้างหลังนี่พาเพื่อนมาด้วยป่ะ
โหเนี่ยเต็มเลย
เนี่ยข้างหลังนู่นเหรอ
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่
อ๋อเหรอเอากลับด้วยใช่ไหมเนี่ย
พี่มองเห็นด้วยเหรอเนี่ยถ้ามองเห็นนี่แปลกๆนะ
อ๋อเหรอ
บอกแล้วอย่ายางแบน ถ้ายางกลมแบนมันไม่เมาหรอก
นั่น
นะ
เอ้ยเอ้ยชอบเขาบอกเขาไปเลย เอาป่ะเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวพี่ช่วยเอาป่ะเอาป่ะ เอาดิมาเฮ้ยเอาป่ะ เฮ้ยใจไม่ถึงว่ะเฮ้ย ใจไม่ถึงป๊อต โอ้ยป๊อต เอ๊ะเฮ้ยทำไมหน้าแดงวะน็อต เอ้ยบอกทำไมหน้าแดง
ตาก็แดง
อาจจะเหงาบ้างบางที เพ้อบ้างบางคราว ทุกครั้งที่หลับตา ก็ยังคิดถึงเธอ แม้มันเป็นเพียง
มาถึงจุด ทานข้าวสุดท้ายแล้วนะครับก็ ขอปิดทริปเลยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
ในค่ำคืนที่ฟ้าสุดดาวแสงดาวนั้นเต็มใจ เธอบอกมาว่าแสนสุขใจ ยังไม่อยากให้เช้าเลย เช้าไม่กลัวไม่กลัวก็กลัวจะไม่เช้าเช้าแค่ไหนก็ไหว ขอมือน้อยเธอนั้นก็กุมมือฉัน